สวัสดีครับ PAi SGM นะครับผม กับพามาเบิงโรแมนฟาร์มเนาะ มือนี้ก็สิบหกนะครับ มือเลขออกนะ มือเลขออกก็ มาดูชวนมาดูโรแมนฟาร์มเนาะประวัติสัน โรแมนฟาร์มเนาะ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนอบตเวียงเหนือเนาะ เอาพาเขามาเบิงครับโรแมนฟาร์มเนาะ บรรยากาศของคาเฟ่นะ เป็นคาเฟ่กาแฟเนาะเป็นกาแฟ มีอย่างบ่มีตำบักหุ่งนะครับ ไม่มีส้มตำนะไม่บ่มีตำบักหุ่งนะครับ ก็เป็นสถานที่จัดงานคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตเนี่ยนะแคมป์นะแคมป์ทุกปีนะครับ ทุกปีนะฮะโรแมนฟาร์มโรแมนฟาร์มนะเขาเขามาเบิ้งนะครับคาเฟ่นะครับ คาเฟ่สวยๆนะครับ สไตล์ยุโรปเลยแหละนะครับ เห็นไหมครับ คาเฟ่สวยๆเลยสไตล์ยุโรปนะครับ เห็นไหมครับ เช็คให้เบิ้งครับ เป็น โรแมนฟาร์มนะอันนั้นเป็นดิสโกเทคครับฟาร์มสีแดงนะครับ อันตรงนั้นเป็นดิสโกเทคนะครับ ก็เวลาเขาจัดงานก็ใส่ตรงละ ตรงนั้นเป็นอ่าเป็นศูนย์อำนวยการนะครับ เข้าไป ทางไหนก็จะมี coffee นะ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ้งครับไป let's go ครับโรแมนฟาร์มครับไป ไปเลย ไป นี่ไงก็มาแล้วนะครับพามาเบิ้งนะโรแมนฟาร์มนะ อ่าฟาร์มทูคาเฟ่นะ พาไปเบิ้งโรแมนฟาร์มนะครับ ก็เป็นฟาร์มที่ เลี้ยงม้านะจะมีคอกม้ามาตรงพูนี่มาม้ากินหญ้าทางในฟาร์มสีแดงๆพูนะครับ เป็นคอกม้าคอกงัวนะครับ เป็น กิจการ ที่ คล้ายๆทั้งยุโรปอะครับคล้ายๆทั้งยุโรปกับมีนี่โรงแพะนะครับ อันนี้เป็นโรงแพะนะครับ โรงแพะโรงงัวโรงงัวนมนะครับ ถ้าเข้าไปปุ๊บทั้งพูนก็จะเป็นจาก coffee นะ coffee shop นะ โรแมนโรแมน coffee shop แต่ผมว่าเข้าไปนะผม ขับรถพามาเบิ้งซื่อๆนะ เพราะผมห่อเข้ามาแล้วท่านผมจะตั้งใจไปกินข้าวในป่าพุ่นนะ ไปหากินข้าวทางเข้าน้ำตกพุ่นนะครับอันนี้เป็นคาเฟ่นะครับได้สโลนะครับมีม้าร้านซ่านนะนี่แบบนี้บรรยากาศสวยงามเลยทีเดียวครับอู้เป็นเลี้ยงม้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทั้งพุ่น นะครับ เป็นโรแมนฟาร์มนะครับ ถ้าเขาจะเข้าคาเฟ่ก็เข้าตรงนี้ this cafe this เนี่ยนะอันนี้คาเฟ่ ได้สโลลี่ทำปาร์คกับเขาปาร์คตรงนี้โรแมนฟาร์มนะ เอาจอดรถกันเดี๋ยวจะพายางไปเบิ้งครับ ยางไปเบิ้งนะบรรยากาศของโรแมนโรแมนนะอันนี้เราเลี้ยงงัวอยู่ครับ เข้ามาถึงก็ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขานะ อบตเวียงเหนือนะอบตเวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเข้ามาเบิ้งครับบรรยากาศโรแมน โรแมนฟาร์มนะ ย่างเข้ามาเบิ้งนะ นี่ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ ป่าเขาลำเนาไพรเนาะ ในส่วนของนี่แหละ ป่าเขาลำเนาไพรนะโรแมนฟาร์มครับผม บรรยากาศสวยงามเลยครับโรแมนฟาร์มอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะกลับมาเบิ้งนะบรรยากาศ เพิ่นอย่างเพิ่นจูดอย่างนะ บ่ โดนวะ ขึ้นเลยครับขึ้นเลยโดนบินเลย บินเลยครับบินเลยโรแมนฟาร์มครับ อยู่ getting เลยฮะ โอ้นึกว่าแม่มีป่ะเดี๋ยวเขาเข้าไปนะครับ private zone only นะครับก็ หาถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะ ถ้าใครมาเที่ยวไปก็เชิญเลยโรแมนฟาร์มมีไอติมอร่อยอร่อยนะ เชิญเลย let's go นะฮะ เข้ามาเบิ้งนะครับก็ บอกเข้าไปกันครับเพราะว่า มันเป็น private นะ เดี๋ยวเขาชิว่าให้ <laughs> เดี๋ยวเราออกไปแล้วครับ เป็น private นะครับบอกเข้าครับบอกเข้า ก็บอก private only เนี่ยครับบอกเข้าบอกขออนุญาตพูดต้องเบิ้งลุงบุญเรามีความสุขขนาดเลยเราเลี้ยงงัวครับเห็นไหม โอ้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเห็นไหม ความสุขเลยครับเนี่ยสุขที่ไหนหาได้เนี่ย สุขหาได้เนี่ยอย่างสี่แหละครับมันไม่ยากเห็นปะ บรรยากาศนะป่า SGM นะเขานำบรรยากาศ การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตรงล้อแม่นฟ้ามาฝากนะครับผม โอเคผมสิกลับขับรถกลับเลยเด้อกะจังใดกะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ ไปตามช่องทางต่างๆนะครับผมกะ มาบันนี้กับมาเลยโรแมนฟาร์มโรแมนฟาร์มอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ ตำบลเวียงเหนือนะครับก็มีไอติมอร่อยอร่อยให้ชมนะฮะให้กินนะครับมีกาแฟอร่อยอร่อยโรแมนฟาร์มนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็ เดี๋ยวผมขับรถไปหาหมองกินข้าวกัน เขาเขียนว่า private ผมมาเข้าไปแล้วผมห่อเข้ามาแล้ว <laughs> ผมห่อเข้ามาแล้วครับผมห่อเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเขาสิว่าให้โอ้ยห่อเข้ามากินน้ำยังไงนี่ น้ำก็บ่ซื้อกาแฟก็บ่ซื้อ เขาสิได้ให้ครับเขาสิกินหัวเขาครับไป let's go กลับ come back ครับ กลับเลยครับ กเดี๋ยว ผมตัดเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมกับ บรรยากาศของโรแมนฟาร์มกลับมาเที่ยวเนาะมาเที่ยวไปกับแวะมาโหลดไอติมมีไอติม มีม้ามีงัวมีควายให้เบิ้งนะ มีงัวมีควายให้เบิ้งนะเป็นฟาร์มม้านะครับเป็นฟาร์มม้าเป็นฟาร์มโคนมเนาะเข้ามากับเป็นบรรยากาศบรรยากาศแบบ ชนบทอะชนบททั้งประเทศทั้งยุโรปอะครับ ชนเป็นเป็นบรรยากาศชนบทของประเทศยุโรปอะมีกังหันลมมีอย่างแบบ การตกแต่งกับสไตล์ สไตล์คันที่อ่ะคันที่รู้จักคันที่ป่ะสไตล์ชนบทนั่นแหละว่าคือเนาะ สไตล์บ้านนอกครับอันนี้ก็เป็นโรงโรงเลี้ยงม้าโรงเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะ นะครับ มีงัวนมนะครับก็เลี้ยงครับ ไว้กินนมไว้เฮ็ดไอติมเนาะนมเพิ่นก็ผลิตอันนี้เป็นโรงแพะครับ โรงแพะอันนี้ข้างบนมีแกะมีม้าทั้งหมด ก็เป็นการบริหารจัดการฟาร์มเนาะก็ผู้ใดเข้ามาเที่ยวก็ มันเลยบรรยากาศโรแมนต์ครับผม ก็ โอเคคลิปนี้ก็ขอจากลา ท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เนาะก็ ก็หัด เบ้าภาษาบ้านเฮายี่ทอดบ้านเนาะคนขอนแก่นเนาะคนขอนแก่นเด้อบ่าย เอ SGM ก็ ขอทุกท่านมีความสุขเด้อ จังใดตัวขาดตกบกพร่องจังใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้น้ำนะครับผมก็ ขับรถมีน้ำใจเนาะขับรถไปจังใดก็ขับรถปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกแน่เนาะขับรถมีน้ำใจ PAi SGM จากลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ